คนเผาไฟเป็นภาพหลังเหรอ มันก็เดียว ไอ้แบ็กดัมลุกขึ้นข้างยาแล้ว ข้างยาแล้วลิงลมมันรู้เลยแล้วลิงลมเป็นคนมาหาแล้ว ไอ้นักสู้มันข้าวเหนียว ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำอะไรอ่ะ
จัดการมันทำไม
ไม่ต้อง ฉันจัดการเอง
แบ็กดัมหยุด เอ้ย แทงแล้ว <laughs> หลอดฉีดยา น้ำสีฟ้าฟ้ามันจะเป็นหลอดฉีดยาน้ำสีฟ้า เข็มฉีดยาน้ำสีฟ้ามันเป็นโลโก้ Internet Explorer เหรอ นี่แหละน้ำสีฟ้า
อย่า
ไอ้ด็อกเตอร์กำลังหักแขนมรกตอยู่ที่ห้องยาเถื่อนมันทะเลาะวิวาทไงด็อกเตอร์ปฐมพงศ์
ไปสตูลคนเดียวก็พอ
ไปสตูคนเดียวก็พอ
แกทำอะไรฉัน ฉันก็ทำให้พ่อเห็น
พ่อเห็นในละ
ว่าโลกใบนี้มันโหดได้แค่ไหน
โลกใบนี้มันหดได้แค่ไหนมันหด
แก้แค้นให้แม็กนัม
เดี๋ยวมรกตกำลังจะไปหาแสงระวีที่ห้องเก็บของเดี๋ยวกำลังจะไปก่อนจะไปต้องหักแขนด็อกเตอร์สักหักแขนด็อกเตอร์หนึ่งครั้งก่อน
นักสู้พันข้าวเหนียว จะไม่มีวันแข็งแกร่งกว่าพวกเราเด็ดขาด
แป๊บหนึ่งมรกตกำลังจะไปหา ไปหาคุณแสงระวีมันโดนล็อกตัวมันโดนมัดมืออยู่ที่ห้องเก็บของ นี่แหละกำลังจะไปหาอยู่ยังไม่มีเข็มฉีดยาเดี๋ยวค่อยไปเอาเดี๋ยวค่อยไปเอาก็ได้ ในมือค่อยหลังไม่มีเข็มฉีดยามีแต่มือว่างๆ
เธอยังไม่ตายเหรอ
เธอยังไม่ตาย
ยัง
ยัง
ความตายมันแค่เฉียดผ่านฉันไปเท่านั้นเอง เพราะว่ามันรู้ ว่าฉันต้องอยู่อีกนาน
ได้ที่จบเจ็ดสีหรือสมรส ศรีอยุธยาไอ้ฟันเหยินอยู่อีกนานหน้าคนที่ชื่อมรกต
คนอย่างเธอ มันไม่สมควรมีชีวิตอยู่ต่อแล้ว ฉันอุตส่าห์ไว้ใจ
บัญชีออฟ
เรียกเธอว่าเพื่อน
เจ็ดสีช่วยจับบ้านศูนย์หนึ่งขีดเก้าสามสองเจ็ดสี่หนึ่ง
แต่เธอหักหลังฉัน เธอทำให้ในเคนต้องตาย
สอบถามโทรศูนย์หกหนึ่ง
ฉันก็ไม่เคยบอกให้คุณยอมรับนี่
นี่ มรกตมือค่อยหลังยังไม่มีเข็มยาหรอก
ว่าฉันเป็นเพื่อน แต่คุณ มันโง่เองต่างหาก
ฉันยอมรับ ฉันมันโง่ ที่ตามเล่ห์เหลี่ยมของนางจิ้งจอกอย่างแกไม่ทัน
ตามเล่ห์เหลี่ยม นางที่ เก๋พิทัศน์
แต่รู้ไว้ซะด้วยนะ พวกแกกำลังจะโดนกำจัด นักสู้พันข้าวเหนียวไม่มีทางมาช่วยฉัน เพราะเขาจะเอาหลักฐานสำคัญ ไปเล่นงานพวกแกทุกคน
โลกบริจาคผ่าน เอชเอส
คุณแสงระวี
คุณประเมินอะไรผิดแล้วล่ะ
คุณประเมินอะไรผิดแล้วล่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ พรรคพวกของคุณ เพิ่งจะติดต่อนำเอาหลักฐานมาแลกกับตัวคุณ
มาแลกกับตัว ไม่จริง
ไม่จริงอะ อารมณ์ฉันว่าคือการกำจัดพวกเขี้ยวพยัคฆ์
เพราะคือการกำจัดผู้พยัคฆ์ ไอ้มรกตมาจริงมือไขว้หลังมันเป็นไซลิงเข็มฉีดยา
เขาจะต้องไปเอาหลักฐานสำคัญ มาแลกตัวฉันกลับไป
คุณประเมินผิดแล้วล่ะคุณแสงระวีไอ้มือไขว้หลังในมือเป็นหลอดฉีดยาใช่แล้วนี่แหละมรกตไปเติมน้ำที่ห้องด็อกเตอร์เมื่อกี้ห้องเก็บ
คุณประเมินผิดแล้วล่ะคุณแสง ต่อให้นักสู้พันข้าวเหนียว จะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตาม
ที่ห้องนอน
แต่ฉันก็รู้จุดอ่อนของเขาอยู่ดี
ที่ห้องนอนมรกตเป็นห้องของด็อกเตอร์ปฐมพงศ์เอามาแทงเหรอ
อ๋อ ใช่ ความรักที่เขามีให้คุณไงล่ะคุณแสงระวี
ต่อให้เขาแข็งแกร่งเข้มแข็งแค่ไหนก็ตาม
ต่อให้เขาแข็งแกร่งเข้มแข็งแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าเพื่อคนที่เขารัก
แต่ว่าคนที่เขารัก <laughs> เขายอมทำได้ทุกอย่าง
เขายอมทำได้ทุกอย่าง
<laughs>
ถ้าจะคิดฆ่าฉันเพื่อให้เขายอมแพ้เนี่ย
คิดผิด
คิดผิดนะ
นักสู้พันข้าวเหนียวจะยังไม่มีชิงเลิกต่อสู้เด็ดขาด
นักสู้พันข้าวเหนียวจะไม่มีทางเลิกต่อสู้เด็ดขาด
ใครว่าฉันจะฆ่าคุณล่ะ
ทำแบบนั้น
ทำแบบนั้น
มันไม่ได้ผลอะไร
มันไม่ได้ผลอะไร แกจะทำอะไร
แกทำอะไร
ยิ่งเธอทรมานมากเท่าไหร่
ความเก่งๆของนักสู้พันข้าวเหนียว
ความแข็งแกร่งของนักสู้พันข้าวเหนียว ก็จะยิ่งอ่อนแอลงเท่านั้น
<laughs> หน้ามรกตมันมันกำลังทำปากจิ๊บจิ๊บโลโก้อิซูซุ <laughs> เสร็จแป๊บเปิดหัวเข็มฉีดยาแล้วก็กดการแล้วน้ำขึ้นไล่ฟองอากาศประมาณเจ็ดซีซีเสร็จแกทำไร ยายา <laughs> น้ำเหลืองเครื่องบินนกแอร์อินเตอร์เน็ตเอ็กซ์พลอเรอร์อยู่ที่เข็มฉีดยาเหรอนี่แหละหลอดฉีดยาของคุณหมอบานคุณหมอโรงพยาบาลเหรอนี่มันมรกตอยู่ที่โรงงานยาเถื่อนกำลังโดนฉีดยานี่แหละหลอดยานิโปสิบซีซีเหรอ แทงปุ๊บดีแทงคอแสงระวีไปแล้วมันก็จะตายดีกว่าแทงคอไอ้แมกนัมไปแล้ว ไอ้สอนมันกำลังไอ้ผู้พันอำนาจมันกำลังกระชากคนร้ายกระชากไอ้สอนมันกำลังฆ่าไอ้สอนเหรอ ไอ้มือคนที่กระชากเสื้อเป็นไอ้ผู้พันอำนาจเหรอผู้พันอำนาจจะลงมือฆ่าไอ้สอนเหรอจะลงมือฆ่าไอ้สอนแล้วเหลือลิงลมกับไอ้ผู้พันอำนาจแทนแล้วกำลังจะไปโดนหมดจับแสงระวี เฮ้ยไอ้ไอ้คนร้ายชื่อลิงลมมันกำลังเข้าไปทำมันกำลังเข้าไปทำไปทำทองปิวไก่มะลิที่ห้องเก็บของอยู่เฉยๆไอ้มือที่
ลิงลง ในนี้ไม่ใช่ธุระอะไรของแกออกไปได้แล้ว
ออกไปได้แล้ว
โชคดีนะนางมะลิ ไม่งั้นปากฉีกแน่
ปากฉีกแน่ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ได้ที่ช่องเจ็ดสีหรือสมทบทุนธนาคารกรุงศรีอยุธยา
นี่
สำนักออมจิต
อย่าทำอะไรพี่แสงระวีนะ
ไม่ต้องห่วงหรอก
บัญชีออมทรัพย์เจ็ดสีช่วย
ฉันก็แค่มีเรื่องอยากจะคุยกับแสงระวีนิดหน่อย
แสงระวีดอนแล้ว ไอ้ผู้ไอ้ลิงลมออกมาจากห้องที่โดนพี่มาริพี่ทองปิวจับตัวมากับไอ้ผู้พันอำนาจเดินมาสองคนเลยมีผู้พันอำนาจไอ้แม็กนัมยืนรอแม็กยืนรอผู้พัน ยืนรอลุงผู้พันอำนาจไก่ลิงลมทั้งสองคน
ไอ้นักสู้พันข้าวเหนียวมันกำลังมา ได้จัดการกับมันสักที
จัดการกับมันสักที
วันนี้จะเป็นวันตายของมัน
วันนี้จะเป็นวันตายของมัน เอายามาสิ รับ นี่แหละไอ้ลิงลมถอดหัวเข็มฉีดยาแล้วแม็กนัมแทงปุ๊บ อ้าวแทงมันคอไปแล้วมันแม็กนัมมันก็จะคั่งยา เดี๋ยวนะ